สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีคนเกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายปักษ์คุมนะคะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ โอเคเรามาตรวจดวงชะตากันนะคะ ว่าพลังงานไพ่จะอ่านดวงเรื่องราวของท่านในปักษ์นี้ว่าอย่างไรบ้าง คนวันศุกร์นะคะ พลังงานไพ่ค่ะ ท่านได้ไพ่ Temperance ได้ไพ่ The Fool หนึ่งเหรียญค่ะ ว้าว ดีมากเลยอ่ะ โชคลาภเข้าแน่นอน The Empress ราชาดาบ เก้าเหรียญ เจ็ดถ้วย Judgment Justice The Moon โอเค พลังงานดวงคนวันศุกร์นะคะ อาจารย์จะมองประมาณนี้อย่าลังเล อืม Temperance กับ The Moon ลังเลในสิ่งที่ตัดสินใจ Justice ถ้าท่านคิด เจ็ดถ้วยมีความคิดความฝันอะไรอยู่ หนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องงานนะ ท่านอาจอยากเปลี่ยนแนวการทำงานก็ได้ ฉีกแนวไปเลยอ่ะ อืม The Fool เนาะ ฉีกแนวการทำงานไม่ทำแบบรูปแบบเดิมๆ แต่ก็ยังกังวล เฮ้ย ไปแล้วมันจะสำเร็จไหม success หรือเปล่า หรือว่ามันจะย่ำแย่กว่าเดิม บอกเลยว่าสำเร็จค่ะ เกณฑ์อนาคตเป็นเก้าเหรียญกับหนึ่งเหรียญนะ สองใบเนี่ยท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านอยากทำ ไม่ว่าบางท่านอาจจะไปลงทุนทำธุรกิจส่วนตัว หรือบางท่านก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการย้ายงานย้ายแผนก ย้ายสาขาอ่ะนั้นอ่ะโอเคเลยนะคะ ท่านได้ หรือบางท่านกำลังรอผลสอบงานราชการอยู่ก็มี Justice ทำแล้วบางท่านไปสอบเป็นทหารตำรวจอ่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่า นักกฎหมายก็ได้เนาะก็มีเป็นครูบาอาจารย์ก็มีค่ะ สำเร็จค่ะ ผลประกาศจะออกมาว่าท่านได้ท่านผ่าน หรือรอเอกสารล่ะ เอกสารวีซ่าไปต่างประเทศผ่านผ่านอีกนั่นแหละค่ะ คำตอบอยู่ที่สองใบนี้นะ บอกเลยว่าผ่านค่ะ นะ ท่านได้อย่างแน่นอน ส่วนใครที่ทำงานแบบ ไม่อยากย้ายยังอยู่ตรงนี้ได้ไหมอาจารย์ก็มองว่ายังได้นะ แน่นอนแหละมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้ท่านแก้ไขอยู่เรื่อยๆ แต่ อาจารย์มองคนวันศุกร์เป็น อีจริงไพ่ Empress เป็นไพ่ประจำ ดาววันศุกร์ดาววีนัสด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ปักเนี้ยท่านมีความกังวล แต่ท่านก็ไม่ได้แปลว่า จะอยู่กับที่จะนิ่งๆ ท่านจะเป็นคนที่หาความสุขให้ตัวเอง หาความสำเร็จให้ตัวเองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องงานอาจารย์จึงจึงมองว่าท่านยังได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่คิงดาบได้รับการสนับสนุนได้รับการสนับสนุนโทษทีค่ะ ถูกโปรโมทได้นะทุกอย่างแหละดีในเรื่องงาน เรื่องเงินก็เหมือนกันเกณฑ์โชคลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่ก็มีเกณฑ์ได้ ในปักนี้หรือแม้กระทั่งใครที่คิดจะขายบางสิ่งบางอย่างที่ดินบ้านเพื่อซื้อหลังใหม่หรือ ย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ที่ติดอยู่ตั้งนานเนี่ยทำไมได้ไม่ได้สักทีอ่ะ จากดวงให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ใครที่ขายที่ขายไม่ได้สักทีให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จัดของเซ่นไหว้พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางแล้วท่านจะขายได้ อืมท่านจะได้เงินก้อนเข้ามา อืมนี่ความสำเร็จจะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักถ้าเหมือน จบกันไปละทางใครทางมันทำมาแล้ว The Fool แต่ในใจเรามันไม่จบแล้วค่ะมันยังคิดถึงอยู่เงี้ย The Moon เนาะ เขาก็เหมือนกันเขาก็ไม่ลืมท่านจริงๆ ใครที่มีสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะไพ่ Judgment การ Return ค่ะ นะไพ่เก้าเหรียญหนึ่งเหรียญกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อยู่ดีค่ะใครที่มีปัญหาอยู่ส่วนคนโสดเนี่ยในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์คนดีๆเข้ามาไปถึงเป็นคู่กันสานสัมพันธ์พัฒนา ได้นะคะ ไพ่ The Empress ไพ่แห่งความรักที่ แบบ สวยงามบอกเลยคนที่เข้ามาเนี่ย ท่านสามารถที่เปิดใจได้สำหรับคนโสดนะไม่ว่า คนนั้นจะ เป็นชาวราศีตุลก็ได้ นะคะก็มีโอกาสจะเป็นแบบนั้นคนวันศุกร์อืมก็ได้เหมือนกันนะธาตุลม ธาตุดินนะคะ ก็เปิดใจนะคะถือว่าดีค่ะในเรื่องของความรักเนาะ เอ่อพลังงาน ที่เสริมดวงท่านจะมีเจ้าแม่อุมาพระแม่กวนอิมปังพันกร อ่าพระกวนอูนะคะเนี่ยท่านไป บูชาขอพรได้นะ พระ นเรศวร พระเจ้าตาก พระพี่ชายดาบหักอ่าสามารถที่แปลงงั้นได้เนี่ยเสริมดวงได้เลยค่ะนะด้านนี้ไปขอพรทำบุญนะคะ อาจารย์มองว่าพลังงานพวกนี้ช่วยได้เหมือนกันนะคะส่วนพลังงานตัวเลขก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็มีตัวเลขแบบ สิบแปดนะคะหมายเลขสิบแปด ขึ้นในดวงท่านเหมือนกันนะคะแล้วก็หกหนึ่งหนึ่งนะคะประมาณนี้ค่ะใครอยากซื้อลอตเตอรี่ก็เอาเลขตัวนี้ลองไปดูก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเรื่องนี้ก็ผ่านไปได้เลยนะคะที่จริงก็แล้วแต่ความชอบนะโอเคค่ะขอให้คนวันศุกร์กับท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวัง คิดสิ่งใดก็ได้ดั่งใจคิดนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ